สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Civil INTERTRADING จำกัดนะคะ ก็จะมาสอนวิธีการประกอบนะคะ ในส่วนของตู้อเนกประสงค์รุ่นนี้นะคะ CS หนึ่งสองหนึ่ง ค่ะ วิธีการประกอบจะมีจะมีอะไรบ้างนะคะ มาติดตามได้เลยค่ะ ที่จะเป็นอุปกรณ์หลักๆนะคะ ที่จะใช้นะคะ เราก็จะมีนี่นะคะ สว่านนะคะ ค้อนยางนะคะ แล้วก็คัตเตอร์นะคะ อุปกรณ์สามอย่างมีแค่นี้ค่ะ ที่จะใช้ค่ะ เราก็จะมาเริ่มจากการอ่าคว่ำในส่วนของสินค้าลงนะคะ ให้โลโก้ไปอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็นำด้านด้านหลังขึ้นอย่างนี้นะคะ ตัดในส่วนของ ที่รัดออกนะคะ แล้วก็อันนี้ออกทั้งหมดเลย ตัดแล้วนะคะ เราก็จะได้สินค้า เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นแผ่นหลังนะคะ นี้ลูกค้าก็อ่าแยกอะไหล่ก่อนค่ะ แผ่นหลังตรงนี้ค่ะ ที่เป็นแผ่นบางๆสามชิ้นตรงนี้ค่ะ ให้ลูกค้านะคะ แยกออกไปก่อนค่ะ และอันนี้จะเป็นส่วนท็อปบนนะคะ ที่เราจะต้องเอามาประกอบนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนส่วนชิ้นแรกที่เราจะนำมาประกอบนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ให้ลูกค้านะคะ แยกไว้ใกล้ๆค่ะ สาม เสร็จแล้วนะคะ จะมีกล่องอะไหล่อยู่ตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้านำกล่องอะไหล่ ที่จะเป็นพวกน็อตออกมาค่ะ พอเราเปิดมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอสองถุงแบบนี้นะคะ ถุงแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของบานพับค่ะ ถุงที่สองนะคะ จะเป็นในส่วนของน็อตแล้วก็อะไหล่ทั้งหมดนะคะ จะอยู่ในนี้ค่ะ แล้วก็เป็นรางลิ้นชักนะคะ อันนี้ส่วนอันนี้เป็นคู่มือการประกอบค่ะ ก็จะมีในคู่มือก็จะมีบอกนะคะว่าแผ่นแผ่นที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็น็อตอันนี้เป็นน็อตอะไรบ้างนะคะ ในคู่มือเขาก็จะมีบอกว่าน็อต น็อตสกรูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีวิธีบอกให้ พอเราแกะถุงน็อตมาแล้วนะคะ เราก็จะได้น็อตอ่าแบบต่างๆตามนี้นะคะ น็อตแต่ละตัวค่ะ เขาก็จะมีอักษรให้นะคะ ว่าอันนี้เป็นน็อตตัว E นะคะ ให้ลูกค้าใช้น็อตตามนี้เลยนะคะ ห้ามใช้น็อตผิดประเภทนะคะ เพราะว่ามันจะยิงไม่ได้ค่ะ เขาจะให้มาในจำนวนจำกัดแล้วก็พอดีค่ะอันนี้ส่วนหมุดไม้ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นตัว A ค่ะ หมุดไม้ แล้วก็อันนี้น็อตตัว F นะคะ มันจะมีเยอะกว่าเขานะคะ ตัว F อันนี้เป็นหมุดชั้นปรับค่ะ ตัว G แล้วก็เป็นน็อตตัวเล็กนะคะ ตัว K แล้วก็อันนี้เป็นตัว E ค่ะ ตัว E กับตัว C ค่ะ จะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ อยู่ในถุงเดียวกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นสลักเกือกม้าค่ะ จะใช้ด้วยกันนะคะ จะเป็นตัว D กับตัว B จะใช้ด้วยกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอ่าเป็นขาค่ะ อันนี้เป็นที่ล็อกค่ะแล้วก็อันนี้เป็นชุดกุญแจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำวิธีขั้นตอนการต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการตอกหมุดนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการตอกหมุดนะคะ จะมีตัวนี้ค่ะ สลักเกือกม้านะคะ กับหมุดไม้ตรงนี้ค่ะ วิธีการประกอบ ให้เรานำหมุดนะคะ ตรงนี้ค่ะ ให้เราสังเกตดูดีเนี่ยค่ะ มันจะเป็นลูกศร ลูกศรตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกศรตรงเนี้ย ลูกศรตรงนี้นะคะ ต้องหงายขึ้นนะคะ ต้องหงายขึ้น ขึ้นรูแบบนี้ค่ะ รูจะอยู่ตรงไหนนะคะ ให้สังเกตด้านบน ด้านบนจะเป็นรูแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ให้หงายขึ้นรูแบบนี้ค่ะ ใช่ แล้วเราก็เอาเนี่ยค่ะ หมุดไม้ มาใส่รูข้างๆแบบนี้ ใช้ค้อนตอกค่ะ ใช้ตอกลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ จะเสร็จแล้วหนึ่งอันนะคะ และทีเนี้ย ไม้อะค่ะ ไม้อันเนี้ยค่ะ ที่ไม่มีสลักเกือกม้า เราก็ใส่หมุดหมุดไม้ไปธรรมดาสองด้านเลย ทั้งสองรูเลยนะคะ ส่วนไม้อันไหนที่เป็นด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนเป็นแบบเป็นแบบนี้ เราก็ใส่แบบนี้ค่ะ เหมือนตอนแรกที่ที่ทำให้ดูนะคะ ใส่อย่างนี้ตอกหมุดแบบนี้ให้ครบทุกอันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเริ่มจากแผ่นไม้นะคะ แผ่นนี้นะคะ แผ่นใหญ่จะเป็นเบอร์สองนะคะ แล้วก็แผ่นนี้จะเป็นเบอร์ห้านะคะ ลูกค้า ให้ลูกค้าแกะรางลิ้นชักออกมาค่ะ รางลิ้นชักนะคะ พอแกะมาแล้วจะได้สี่อันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ลูกค้าสังเกตนะคะ อันนี้ค่ะที่เป็นโค้งๆอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเก็บไว้ติดกับลิ้นชักนะคะ ส่วนที่เราจะเอามายิงอ่ะ จะเป็นที่เป็นแบบเรียบแบบนี้ค่ะ ให้นำรางลิ้นชักนะคะ มาวางตรงนี้ค่ะ ให้ลูกค้าสังเกตตรงรูตรงนี้นะคะ ให้หันหาหมุดอย่างนี้นะ หันหาข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ และให้เอารูที่สองตรงเนี้ยค่ะ มาตรงรู รูที่สองของรางลิ้นชักอะค่ะ มาตรงรูวางรูแบบนี้นะคะ เราจะใช้น็อตตัวเล็กนะคะ น็อตตัวเล็กแบบนี้นะคะ ในการยิงนะ เราก็ยิงไปที่จุดตรงนี้นะคะ สองอัน
นอนละ
ยิงแบบนี้ทั้งสองอันนะคะ
แบนหมดเหรอ
แล้วก็อีกอันนึงค่ะ ลูกค้า ให้ลูกค้าสังเกตเหมือนกัน ก็คือให้นำตรงเนี้ยค่ะ หัวที่มีรูตรงเนี้ยค่ะ หันขึ้นหาหมุดตรงนี้ แล้วก็ใช้รูที่สองเหมือนกัน แล้วก็ใช้น็อตยิงอะค่ะ ทั้งรู รูบนแล้วก็รูล่างแบบนี้ค่ะ พอเรายิงเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำสองแผ่นนี้นะคะ ไปพักไว้ก่อน แล้วเราจะนำไม้นะคะ แผ่นท็อปของเราหมายเลขหนึ่งค่ะ ขึ้นมายิงค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มจากแผ่นไม้แผ่นนี้นะคะ แผ่นไม้หมายเลขหนึ่งหรือว่า top จะ top บนของเรานะคะ top ของอ่าชั้นของเรา แต่ว่าการประกอบของเรานะคะ เราจะประกอบคว่ำก็คือเราจะประกอบจากข้างบนนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงอ่าที่เป็นขาของตัวตู้นะคะ เราจะไม่ประกอบจากขาตู้ขึ้นไปนะคะ ลูกค้า เราจะประกอบคว่ำหน้าลงอะค่ะ ก็คือเนี้ยจะเป็นอ่าด้านหน้าของโต๊ะของเรานะคะ เราจะประกอบจากหน้าโต๊ะแล้วก็ไล่ๆๆขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ลูกค้านะคะนำสลักตัวนี้มาค่ะ หกตัวนะคะ เราจะนำสลักตรงนี้ค่ะ มายิงให้ครบ หกรูที่เป็นรูตรงนี้ค่ะ รูตามนี้เลย ยิงไม่ต้องเยอะนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ ยิงให้สุดแค่นี้พอค่ะ เพราะเขาจะมีสลักอยู่ สลักอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบยิงแค่ขอบนี้พอค่ะ ยิงตามรูเนี่ยค่ะ รูเล็กตรงนี้นะคะ ให้ครบหกรูเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็เป็นสี่ ห้า หกนะ ตามนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ลูกค้าเตรียมหมายเลขของไม้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ไม้หมายเลขสองนะคะ ที่เรายิงรางลิ้นชักไว้เมื่อกี้นะคะ เลขสามค่ะ แล้วก็เลขห้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขสิบค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเลขแปดค่ะ ลูกค้า หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เลขแปด ให้ลูกค้าเตรียมอุปกรณ์ เอาไว้ให้ครบก่อนค่ะ ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็วิธีการประกอบนะคะ ให้ลูกค้าหันหน้ามาทางเดียวกับทางคลิปวิดีโอนะคะ เราจะได้ไม่งงนะคะ ให้ลูกค้าหันในส่วนของร่องตรงนี้ค่ะ ไปข้างหน้า แล้วก็คนยืนประกอบอะค่ะ อยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้เราจะเริ่มจากแผ่นไม้หมายเลขห้านะคะ คว่ำในส่วนของลิ้นชักลงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ สลักที่เราใส่ไปเมื่อกี้กับหมุดไม้นะคะ ให้นำสลักตรงนี้ค่ะ ใส่เข้ามาในรู ให้ตรงกับตรงนี้ค่ะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ ให้ยิงขันเลยค่ะ ขันพอแค่ตึงๆมือพอนะคะ ไม่ต้องอ่าขันแรงหรือว่าขันเยอะจนเกินไปค่ะ ตรงนี้ ต่อไปนะคะ เราจะใช้นะคะ แผ่นไม้แผ่นเล็กของเรานะคะ หมายเลขแปด ให้สังเกตนะคะ ลูกค้าให้เอาด้านที่เป็นหมุดตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปค่ะ เสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ลูกค้า อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เราจะใส่ในส่วนของสลักนะคะ ล็อกไปในส่วนของรูข้างบนค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นำแผ่นไม้หมายเลขสองนะคะ มาใส่ในส่วนของรูตรงนี้ค่ะ นำในส่วนของสลักตรงนี้นะคะ ลง ใส่ไปในรูแบบนี้เลยค่ะ และอีกด้านหนึ่งก็ยกในส่วนของหมุดไม้อะค่ะ ใส่เข้าไปในรูตรงนี้ แล้วก็กดลงพร้อมกันค่ะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ขันล็อกได้เลย ตอนนี้นะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้แผ่นไม้ในหมายเลขสิบนะคะ ให้เอาสลักตรงนี้นะคะ ขันหันขึ้นมาค่ะ แล้วตรงนี้ใส่รูเข้าไปแบบนี้นะคะ ดันเข้าไปให้ชิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำแผ่นไม้อีกแผ่นหนึ่งนะคะ เวลาใส่ต้องใส่ทั้งสองด้านพร้อมกันนะคะ ยกหมุดตรงนี้ใส่แล้วก็ใส่อันนี้พร้อมกันแล้วก็กดลงไปค่ะ ตรงนี้จะกดง่าย ก็ขันล็อกเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะให้สังเกตว่าร่องของเราตรงนี้ค่ะ จะตรงกันหมดเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะร่องอันนี้ก็จะตรงตรงกันหมดเลย ตอนนี้เราก็จะได้นะคะ ในส่วนของขา อ่า ตู้ของเรานะคะ สามขาอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้แผ่นไม้นะคะ หมายเลขเก้านะคะ หมายเลขเก้าจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีสลักสองข้างแบบนี้ จะไม่มีหมุดเกือกม้านะคะ ตรงนี้ ให้ใส่ไปนี้ค่ะ บนรูนี้ค่ะ เหนืออ่ารางลิ้นชักของเราค่ะ แบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย ใส่ไปแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องยิงน็อตนะคะ ให้ใส่ไปธรรมดา ตัวนี้นะคะจะไม่มีสลักเกือกม้านะคะ เราจะใช้น็อตนะคะ เป็นน็อตตัวยาวนะคะ ที่เขาให้มาเยอะๆอะค่ะ ลูกค้าในถุงอะค่ะ ยิงเข้าไปด้านข้างแบบนี้ค่ะตอนยิงนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ประคองในส่วนของแผ่นไม้ดูด้วยนะคะ ว่าแผ่นไม้ของเราอะค่ะ เบี้ยวเข้าไปทางซ้ายหรือว่าขวาหรือเปล่าค่ะ ให้ประคองไปให้แผ่นไม้ค่ะ สนิทตรงๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะยิงทั้งหมดนะคะ สองฝั่งเลยเสร็จแล้วในส่วนของฝั่งนี้ที่เรายิงน็อตตัวเมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะ ด้านล่างเราก็มาทำการนะคะ ขันล็อกได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ทั้งสองข้างค่ะ ด้านข้างในส่วนของฝั่งนี้ค่ะ ก็ยิงน็อตตัวยาวด้วยนะคะชิ้นต่อไปที่เราจะนำมาประกอบนะคะ คือแผ่นไม้หมายเลขสิบสามนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตคือจะมีร่องสองด้านแบบนี้นะคะ จะเป็นตัวยาว ตัวยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแผ่นบางๆค่ะ เป็นแผ่น อ่า แผ่นหลังของเรานะคะ ทั้งสองอันแบบนี้ค่ะ วิธีการใส่นะคะ ก็จะใส่แผ่นสีที่เป็นสีโซลิดนะคะ นำเข้าด้านใน สีขาวจะอยู่ด้านนอกนะคะ ให้ใส่ลงไปในร่องค่ะใส่ลงไปในร่องเลยค่ะ ร่องด้านข้างและก็ด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วให้นำแผ่นไม้นะคะ หมายเลขสิบสามค่ะ มาใส่นะคะ ให้ตรงร่อง แล้วก็ใส่ลงไปในรูที่เป็นรูหมุดตรงนี้ค่ะ ให้หมุดไม้เข้าไปด้านใน แล้วก็นำในส่วนของแผ่นหลังอีกแผ่นหนึ่งค่ะนำมาใส่ได้เลย แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราใช้น็อตตัวยาวเหมือนเดิมค่ะ ยิงเข้าไปด้านข้างตรงนี้ค่ะ ยิงแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ จนเสร็จ ต่อไปนะคะ เราจะใช้นะคะ อุปกรณ์แผ่นไม้นะคะ หมายเลขสี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหมายเลขสิบสองค่ะ แล้วสองชิ้นนี้นะคะ จะเป็นหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สองชิ้นนี้ค่ะ ที่เราจะนำมาประกอบ ต่อไปเราจะนำในส่วนของหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ มาใส่รูตรงนี้ค่ะ ให้ให้อ่ารูหมุดนะคะ ตรงกัน ประกอบเป็นตัว H ค่ะ ตรงนี้ แล้วก็คว่ำลงค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำในส่วนของแผ่นไม้ที่เราประกอบไว้เมื่อกี้ค่ะ มาใส่ในส่วนของด้านบนค่ะ เราก็จะใส่ไปในรูนะคะ แบบนี้ ให้สลักเข้ากันนะคะ ให้เข้ากันทุกด้าน ใส่เข้าไปในรู แบบนี้ค่ะ ให้แนบสนิทกัน แบบนี้ทั้งทุกมุมเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะยิงน็อตด้านข้างด้วยน็อตตัวยาวเหมือนเดิมนะคะ สี่รูตามนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยิงให้ครบทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ด้านบนนะคะ จะมีรูสองรูนะคะ ตรงนี้ให้เรายิงเอาน็อตตัวยาวมายิงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำในส่วนขาตรงนี้นะคะ เทจากถุงลงมาค่ะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะวางตามตำแหน่งต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าวางแบบนี้ค่ะ ให้หันละด้านที่เป็นรูเดียวขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่เป็นสองรูค่ะ ลงข้างล่างแบบนี้ จะวางตำแหน่งตามนี้เลยค่ะ ลูกค้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ขาทั้งหมดตามนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ สาม สี่ ห้า นะคะ หก เจ็ด ตามนี้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมากลับด้านนะคะ เอาด้านที่เป็นส่วนบนขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงขั้นตอนของการใส่ประตูแล้วนะคะ ตอนนี้เราประกอบมาถึงขั้นตอนใกล้จะเกือบจะสุดท้ายแล้วนะคะ หน้าตาต้องออกมาเป็นประมาณนี้แล้วนะคะ การประกอบลิ้นชักนะคะ แผ่นไม้ที่เราจะใช้นะคะ จะมีเลขยี่สิบนะคะ สิบเก้า สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า นะคะ แล้วก็มีแผ่นในส่วนของแผ่นลิ้นชักหนึ่งแผ่นตามนี้นะคะ ให้ลูกค้าแยกในส่วนของแผ่นไม้ออกมาเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้สลักเกือกม้าของเรานะคะ เหมือนเดิมนะคะ ในการยิงรูเล็กนะคะ แบบนี้ ยิงไปที่แผ่นหน้าลิ้นชักเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้นะคะ แผ่นไม้ในส่วนของหมายเลขสิบห้านะคะ ใส่ไปในรู นี้ค่ะ แล้วก็กดลงไปนะคะ ให้สังเกตนะคะ วิธีการทำที่ถูกต้องนะคะ จะร่องตรงนี้นะคะ จะต้องตรงกันนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นหมายเลขสิบหกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขันล็อกค่ะ ทั้ง ทั้งสองด้านค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำแผ่นไม้นะคะ หมายเลข สิบเก้าค่ะ มาใส่ในร่องนี้ค่ะ ที่เป็นสองรูแบบนี้ แล้วก็ทำในส่วนของแผ่นลิ้นชักนะคะ มาใส่ ลงไปค่ะ ให้แผ่นนะคะ อยู่ข้างบนแผ่นไม้แบบนี้นะคะ ถ้าใส่ที่ถูกต้องก็คือแผ่นไม้ตรงนี้ค่ะ จะอยู่ข้างหลังแผ่นนะคะ แล้วก็นำแผ่นไม้ที่เหลือค่ะ มาใส่ เสร็จแล้วเราจะใช้น็อต ตัวยาวนะคะ ในการยิงเข้าไปด้านข้าง แบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ วิธีการใส่รางลิ้นชักนะคะ ลูกค้าให้สังเกตนะคะ รางลิ้นชักเราจะมีสองอันแบบนี้นะ ที่เราแยกออกมาแล้วค่ะ ให้นำในส่วนของล้อค่ะ ไว้ด้านหลังนะคะ ตรงนี้เป็นด้านหน้าลิ้นชักนะคะ ล้อจะต้องอยู่ด้านหลังนะคะ ให้นำมาวางแบบนี้ค่ะ ล้อจะไปอยู่ข้างๆแบบนี้ค่ะ ให้ใช้น็อตตัวเล็กนะคะ ในการยิงค่ะ รูที่สองนะคะ รูที่สอง แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ยิงเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นำลิ้นชักของเรานะคะ มาใส่กับตัวตู้แบบนี้นะคะ ที่เราจะต้องประกอบลิ้นชักก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้วัดในส่วนของระดับประตูตู้ได้ถูกต้องนะคะ เราจะวัดระดับประตูตู้จากลิ้นชักตรงนี้นะคะ ในส่วนของการใส่บานพับประตูนะคะ ข้อควรระวังเราจะใส่บานพับค่อนข้างผิดกันเยอะนะคะสำหรับลูกค้าบางท่านนะ บานพับที่ทางร้านให้ไปอะค่ะ จะมีทั้งหมดหกชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ จะมีในส่วนของตัวตรง เราจะเรียกตรงนี้ว่าตัวตรง อันนี้เรียกว่าตัวงอนะคะ วิธีสังเกตง่ายๆเลยลูกค้าดูตรงในส่วนของบานพับตรงนี้ค่ะ บานพับอันนี้จะจะโค้งเห็นไหมคะ คอโค้งแบบนี้ค่ะ เราเรียกว่าตัวงอ ส่วนตรงนี้นะคะ จะตรงเรียบมาแบบนี้ เราเรียกว่าตัวตรงนะคะ ในส่วนของบานพับตัวตรง ใส่กับประตูที่มีรูกุญแจแบบนี้เท่านั้นนะคะ ใส่กับบานพับที่มีรูกุญแจแบบนี้เท่านั้น ห้ามสลับบานพับนะคะ ไม่งั้นเราจะปรับในส่วนของบานประตูไม่ได้ค่ะ ตัวตรงใส่กับบานประตูที่มีรูเท่านั้นค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้น็อตในส่วนของอ่าตัว ไอ ค่ะ ที่เขาให้มาในถุงของบานพับเลยนะคะ ยิงเข้าไปตามรูนี้เลยค่ะ ในส่วนนี้เขาจะไม่มี mark ให้นะคะ ลูกค้า ไม่มี mark ให้ ให้เราวางไปในตำแหน่งตรงนี้ค่ะ มันจะพอดีกับรูนะคะ และให้เรายิงลงไปได้เลย แบบนี้ค่ะ ยิงแบบนี้ให้ครบทุกบานนะคะ ลูกค้า แนะนำให้ลูกค้ายิงบานที่มีรูกุญแจอยู่ก่อนนะคะ ใช้บานพับตัวตรง ส่วนบานที่ไม่มีรูกุญแจนะคะ บานพับตัวงอเราค่อยมายิงทีหลังค่ะ เราจะไม่ได้ไม่ไม่ต้องสับสนเรื่องของบานพับค่ะ ในส่วนของบานประตูนะคะ ลูกค้าให้นำในส่วนของบานประตูที่มีรูกุญแจนะคะ ไว้ทางฝั่งขวามือของเรานะคะ ไม่มีรูกุญแจนะคะ ไว้ทางด้านซ้ายมือแบบนี้ค่ะ ให้ลูกค้านะคะนำในส่วนของบานประตูนะคะ มาเทียบตรงนี้นะคะ เราจะมีจุดมาร์คให้สองจุดนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ขยับตรงนี้ค่ะ บานประตูนะคะ ให้เท่ากับในส่วนของลิ้นชักของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าได้ระดับที่ต้องการแล้วค่ะ เราก็เอาน็อตยิงเข้าไปได้เลยค่ะยิงแบบนี้ค่ะ ให้ลูกค้านะคะ ยิงแค่อย่างละตัวก่อนนะคะ บานพับยังไม่ต้องยิงน็อตทั้งหมดนะคะ ให้ยิงตัวบนแบบนี้ก่อนนะคะ ตัวเดียว แล้วก็ข้างล่างก็ยิงตัวบนตัวเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าเผื่อเราจะมาขยับค่ะ ถ้าเราได้ตำแหน่งที่แน่นอนแล้วค่ะ เราค่อยมาใส่ทั้งหมดทั้งสองตัวค่ะ ตอนนี้นะคะ เรายิงประตูนะคะ ครบทั้งหมดสามบานแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาลองปิดในส่วนของประตู แล้วก็มาปรับในส่วนของบานประตูกันนะคะ ให้ลูกค้าลองปิดก่อนค่ะ ตอนนี้ให้ลูกค้าสังเกตนะคะ ว่าร่องตรงนี้ของเราอะค่ะ ยังจะห่างอยู่นะคะ ทีนี้เราจะมาปรับในส่วนของบานประตูอะค่ะ เข้ามาให้ชิดกันแล้วก็ได้ระยะที่สวยงามนะคะ วิธีการปรับนะคะ ลูกค้าให้ลูกค้าสังเกตตรงนี้นะคะ จะมีในส่วนของเดือยอ่า บานพับกุญแจอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าขันตามเข็มนาฬิกาค่ะ จะเป็นขยับบานประตูเข้า ถ้าลูกค้าขันทวนเข็มนาฬิกาค่ะ จะเป็นการขยับประตูออกนะคะ เวลาปรับนะคะ ให้ปรับทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ แล้วก็ให้ปรับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ลูกค้า แล้วก็นี่เป็นประตูนะคะ หลังที่ปรับแล้วนะคะ ระยะห่างตรงนี้ค่ะ ก็จะชิดเข้ามานะคะ ถ้าลูกค้าโอเคแล้วพอใจแล้วแล้วในส่วนของระดับแล้วก็ช่องในส่วนของตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถอ่ายิงน็อตที่เหลือตรงนี้ค่ะ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างได้เลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้านะคะ ยิงบานประตูไปแล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนของช่องตรงนี้ค่ะ มีระมีระยะห่างเกินไปลูกค้าคิดว่าอยากจะขยับเข้ามาอีกนะคะ ให้ลูกค้าขันในส่วนของน็อตตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะขยับในส่วนของร่องตรงนี้นะคะ เข้ามา แล้วก็ดันเข้ามาค่ะ คลายน็อตแล้วก็ดันเข้า ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของร่องตรงนี้ค่ะ ก็จะอ่าชิดเข้ามาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ประตูทั้งหมดนะคะ สามบานที่สวยงามแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาใส่ในส่วนของกุญแจล็อกตู้นะคะ ตรงนี้แล้วก็อ่ากลอนประตูตรงนี้กันค่ะ ในส่วนของลูกกุญแจนะคะ เราจะมีสองชุดนะคะ ลูกค้าชุดแรกนะคะ อ่าให้ลูกค้าแยกน็อตออกมานะคะ ชุดนี้จะใช้กับกุญใช้กับน็อตสั้นนะคะ และอีกหนึ่งชุดนะคะ เราจะมีในส่วนของอ่าสีขาวๆตรงนี้นะคะ ใส่ไปในส่วนของกุญแจด้วยนะคะ ตรงนี้จะใช้กับน็อตยาวค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ในส่วนของชุดนี้นะคะ ที่มีสีขาวด้วย เราจะใช้กับบานประตูที่เป็นบานเล็กนะคะ บานเล็กสุดเลย ในส่วนของชุดนี้ค่ะ ที่เป็นน็อตตัวยาว เราจะใช้กับบานประตูใหญ่ค่ะ วิธีการใส่นะคะ ให้ลูกค้าใส่ลูกลูกกุญแจนะคะ จากข้างในออกมาข้างนอกนี้นะคะ โดยที่หันในส่วนของตรงนี้ค่ะ ตัวล็อกตรงนี้ค่ะ ออกมาข้างนอกแบบนี้ แล้วก็นำในส่วนของห่วงอะค่ะ มาใส่ด้านหน้าแบบนี้ เสร็จแล้วยิงน็อตค่ะ วิธีการยิงนะคะ ให้ลูกค้ายิงสลับนะคะ บนเป็นกากบาทนะคะ บนแล้วก็ล่าง แล้วก็บนแล้วก็ล่างแบบนี้นะคะ ยิงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ ครบแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมายิงอีกด้านหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ใส่กุญแจนะคะ ทั้งสองด้านเสร็จแล้วนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขาด้านขวานะคะ ต่อไปเราจะมาใส่ในส่วนของกลอนล็อกประตูค่ะ ต่อไปนะคะ การใส่กลอนประตูนะคะ ให้ลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ ดันกลอนประตูตรงนี้ลงนะคะ แล้วก็ใส่มาในรูตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ปิดประตูค่ะ พอปิดประตูเสร็จแล้วนะคะ มันจะดันในส่วนของกลอนอยู่แบบนี้ค่ะ ให้ลูกค้ายิงน็อตนะคะ ในส่วนของข้างบนไว้หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ค่อยมาเล็งในส่วนของบานของกลอนประตูค่ะ ว่ามันจะตรงหรือเปล่าค่ะ ถ้าเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมายิงในส่วนน็อตที่เหลือค่ะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตู้เราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ในส่วนของขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการใส่ชั้นปรับนะคะ ชั้นตรงนี้นะคะ มันจะสามารถปรับระดับได้นะคะ ระดับในการใส่นะคะ จะมีสามระดับ ระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง แล้วก็ระดับที่สาม ตรงนี้ลูกค้าสามารถปรับระดับได้ตามต้องการนะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้จะเป็นหมุดชั้นปรับตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ใส่เข้ามาในตรงนี้เลยค่ะ ในรูนี้เลยนะคะ แบบนี้ ใส่ตรงนี้ค่ะ ให้ครบทั้งสองด้าน เสร็จแล้วนะคะ เราก็วางแผ่นไม้นะคะ ลงไป บนหมุดชั้นปรับของเราแบบนี้ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ใส่หมุดครบสี่ด้านแล้วก็ใส่แผ่นชั้นปรับไปได้เลยนะคะ การใส่แผ่นชั้นปรับนะคะ ให้หันหน้าที่เป็นเรียบๆอย่างนี้นะคะ ออกมาด้านนอกนะคะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ สินค้าของเราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้า สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ